พอแต่เหลียวเห็นหน้า อย่าทำตามานใจ คันสนใจรับพิมพ์ติมลายาเสมอ และยิ้มบ่หวานอย่าเว้าเพื่อนเดี๋ยวติมมือนอกคารม ลาอายชมสาวติ๋มและอิ่มพอ ยามเห็น ยิ้ม
สาวติ๋มยิ้มบ่หวาน พี่น้องอยู่ทางนอกเฝ้าซื้อบัตรจองตั๋วยางทางในมาเด้อเดี๋ยวนี้อยู่ทางในเดี๋ยวไว้หมองสิปูศาสตร์เดี๋ยวจะบอก ผู้อยู่เบื้องไล่สดกับเฝ้าซื้อบัตรเขาคุ้มปิดเด้อ
โอ้ยเด็กชายเดี๋ยวเห็นหน้าเขามาเป็นแว่นเดี๋ยวเห็นหน้าเขามาเป็นแว่นหรือแม่แต่ละเพิ่นบ่เลี้ยงสู่ผู้ใดส่งยิ้มให้เด็กน้อยยามยามบ่ได้เป็นคนงามสำสาวชาวบ้านหวานเอ้ยหวานอายอย่าหวานคนหายคันสิเอาเงินบ้านให้ไปจ้างบ่คืนแต่เด็กใจเอ้ยติ๋มบ่เคยตื่นแต่ละติ๋มแต่งปืนแสงสาวแต่ละสาวแต่งยิ้มหวานสาวแต่ละสาวแต่งยิ้มหวานบ่เห็นวิจารณ์สาวบ้านนั้นเลยพี่จ๋าอย่ามาตีเสลยพี่จ๋าอย่ามาตีเสลยอย่ามาเยอะเย้ยบ่เคยยิ้มยั่วยวนคุณค่าคุณค่าคุณค่าคุณยาดาดามือบอลสงสัยเห็นใครมาก่อนฉันกลับไปนอนละกอดหมอนคุณวายฉันกลับไปนอนกอดหมอนคุณวาย สงสัยอายไปเห็นไผ่ยิ้มก่อนสงสัยอายไปเห็นไผ่ยิ้มก่อนเอามานอนคิดเล่นเห็นหน้าว่าติ๋มขอแต่ยิ้มทุกเมื่อยามเห็นบ่จำเป็นต้องย่อยกคนคือน้องเห็นแต่จอมผู้สาวห้องบันไผ่เห็นแต่จอมผู้สาวห้องบันไผ่สาวน้องสาวในทั่วไปไปเที่ยวมาเห็นเพียงหน้าที่มาขอยิ่งง่ายเห็นเพียงหน้าที่มาขอยิ่งง่ายน้องบ่ขายดอกติ๋มละเพียงไว้ผู้เดียวพี่แก้วเห็นหน้าของติ๋มจะซื้อไอติมหวานเย็นหลอกลวงเด็กน้อยนั้นจะคอยเป็นห่วงเด็กน้อยนั้นจะคอยเป็นห่วงยิ้มหวานชื่นชมปวดตกลวงหัวใจ ติ๋มอยากจะยิ้มให้ใครอย่าได้มาห้ามปรามติ๋มเลยคุณหวังจะพุ่งทั้งนั้นเกยเสด็จไปเตยมาลงเอยกันชา มาให้น้องเอาของฝากต่อมาให้น้องเอาของฝากต่อน้องบ่ขอเราไปให้บ่เอาคุกเข้ากราบลงสาบานต่อหน้าท่านสารสาบานเจ้าพ่อผีป่ารู้ว่าก็พอได้ผีหักคอลอกล้อเทวาใจจันให้เป็นสักขีพูดพี่บอกกล่าวเทวาให้กล้าสาบานต่อหน้าฟังคำสัญญาให้ฟ้าผ่าลูกต่อเพราะเพียงนั้นอย่าให้ฟ้าลงทางละตายย้อนฟ้าผ่าสะเดะใจเอ่ยตายน้องหน้าทุ่งกวางยังได้เห็นยิ้มน้อยเอ้ยน้อยน้อยเอ้ยน้อยแต่เจ้าผู้น้อยตีมตีมน้อยตีมตีมขั้นว่าแม่นสาวตีมเสียเสียมของหวานก่อนยังก็ยังได้ก่อน งานคนงานเด้อไทย
อ่า
เอิ้นฮักก็ได้ค่ะอาจารย์
อ่า แน่
เอิ้นฮักค่ะ
ผ่านไปแล้วครับผ่านไปแล้ว แล้วก็ผ่านมาครับผ่านมา
มึงขายหยัง
อ่ะ
มึงขายหยัง
ขายตัวต้ม
โอ้ย
สาดส่องสายตาจนแขนขาลาลอยหอดมาเห็นลาน้อยนางเอกน้อยสิ้นหวังละน้อ ผู้เคยดังทามาคืนงานมาไอ้ส่งยิ้มรอจนน้ำตาไหลคอมือนี่นอรออายบ่เห็น ประสาทกระเซ็นใจเป็นวีวอนวีวอนหัวใจออกหอนคือก้อนทานไฟล้นสำนักอีกหน่อยผู้ใดสิคอยเอาใจมาปอนวันนี้นอน้องหัวใจล้นคือพ่อแต่คนเคยให้แรงใจ ลำบ่ได้เอามือถือไม้ใจน้องจนสั่นลำบ่ได้เอามือถือไม้ใจน้องจนสั่นสายน้ำมัน เวิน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 หามันอยู่เรื่องหากันยิงอายคนจริงใจต้องหาวาสนาเฮาน้องน้องสั่งนางเอกน้อยน้องยังด้อยกว่าเขาอยู่พี่เสียก็พอจะมีนะก็พอจะมีก็เลยลงหักนะ แต่บ่เป็นหยังศาสนาของเฮามันด้อยอายไปลอยลอยทิมนางน้อยให้คอยหามอนบ่คือตัวลากอายจังมากอายจังสอนนางเอกใหญ่จะติดออดตอนออดตอนออดตอนอ่อนซ้อนหลังเขา เด็กเศร้าลำคืนเมื่อบานก็ยังมีงานทางหน้ารออยู่ที่สู่แห้งไว้บ่นอนไอ้คือมาทอน้ำตาไหลถูหมอลำหมอแลก็สู้อยู่บ่ละน้องคอยพายุให้คืนมาอยู่เป็นแรงใจให้แน่ ให้นางลานางลาลืมอายนางลานางลาลืมอายถ้าบอกว่าเอ้ยเด้อลาลืมง่ายฝ่าบ่พาหัวเปสีสะเกตบ้านน้องบ่ห่างว่าไหลลางแม่นหักชายตายเป็นพี่น้องกาสิทาตายเป็นหมาน้องกาสิกนเพียงเป็นคนน้องบ่ได้อายมาเด้อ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 ละมาเด้อน้องอายมาฟังน้องแม่นโอลำอย่าตีดำกับนางเอกน้อยส่งเสียงลอยก็ลอยไปหาอายเอิ้นความของใจให้คืนคง ให้คืนคงเออ
เอิญหักนางเอกน้อยนะครับขอบคุณครับตอนนี้ถึงเวลาแล้วนะครับที่ทางคณะกรรมการนะครับจะขึ้นสู่บนเวทีช่วงนี้นะครับขออนุญาตกราบเรียนเชิญเลยนะครับ ว่าพิธีกรรมพิธีการมีอย่างแน่นะครับ